ไปดูการใช้งานเครื่องเล่นเกมคอนโซลแบบพกพานะครับอย่าง Steam Deck นะครับมีการดัดแปลงเอาไปใช้ในสนามรบจริงๆให้ทหารเอาไปบังคับปืนกลอัตโนมัติยิงคู่ต่อสู้ด้วยเครื่องเล่นเกมพกพาโอ้โหสุดยอด เครื่องเล่นเกมพกพาในที่นี้นะครับคือยี่ห้อ Steam Deck นะครับ ก็เป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมจากเกมเมอร์มากเลยนะครับแล้วก็ราคาสูงด้วย ความนิยมของ Steam Deck เนี่ยทำให้มีอีกหลายยี่ห้อเลยทำเลียนแบบออกมานะครับเป็นระบบปฏิบัติการ Windows บ้างอะไรบ้างนะครับแล้วก็มีราคาย่อมเยาลงอย่างล่าสุดเนี่ยทางฝั่ง ASUS อาร์ โอ จี นะครับก็จะมีเครื่องเล่นเกม Ally ออกมาตัวนี้ก็ราคาไม่แพงหกร้อยกว่าเหรียญได้ข่าวว่าจะมาประเทศไทยด้วยนะครับเดี๋ยวมีข่าวนี้เดี๋ยวอ่านข่าวให้ฟังอีกทีนึงแต่นะฮะบังเอิญไปเจอข่าวนะครับที่มีทหารยูเครนตอนนี้ยูเครนยังคงสู้รบอยู่กับรัสเซียนะครับยูเครนเนี่ยเสียเปรียบเพราะว่ามีทหารน้อยมีกองกำลังน้อยกว่าเพราะฉะนั้นในการสู้รบเนี่ยเขาจะต้องใช้เทคนิคและใช้สติปัญญาในการสู้รบมากๆจะสูญเสียกำลังคือจะเอากำลังไปแลกนะฮะเพื่อที่จะเอาชนะเนี่ยยากมากยิ่งมีกำลังคนน้อยๆต้องให้สูญเสียน้อยที่สุดฉะนั้น เทคโนโลยีต่างๆนะครับ อาวุธยุทโธปกรณ์หรือวิธีการพลิกแพลงของยูเครนเนี่ยอะไรพลิกแพลงได้เขาเอามาใช้หมดล่าสุดเนี่ยมีการนำเอาเครื่องเล่นเกม Steam Deck นะครับแบบพกพาเอาไปสั่งปืนกลอัตโนมัติยิงในสนามรบด้วยนี่ไปดูภาพเลยนะครับปืนกลตัวนี้ชื่อว่า เชปเลียผมออกเสียงถูกหรือเปล่าไม่รู้นะพยายามหาในเน็ตละนะฮะ ตัวเนี้ยมันเป็นปืนกลอัตโนมัติที่สามารถยิงจากระยะไกลได้แต่ของเดิมเนี่ย ตอนแรกผมอ่านข่าวที่แรกผมก็สงสัยเดี๋ยวนะเครื่องเล่น Steam Deck ไปบังคับปืนกลได้ มันจะบังคับยังไงอะเครื่องเล่น Steam Deck เนี่ยมันเป็นเครื่องเล่นเกมพกพาพอร์ตเชื่อมต่อ Input Output เต็มที่มันก็มี ยู เอส บี ซี อยู่พอร์ตเดียว มันไม่น่าที่จะไปเชื่อมต่ออะไรได้ไม่น่าจะส่งสัญญาณไร้สายหรือรับสัญญาณไร้สายจากอะไรได้นะฮะฟังดูแปลกๆก็เลยไปหาข้อมูลเพิ่มครับค้นพบว่าเจ้าปืนกลแชปเลียตัวนี้นะครับมันเป็นปืนกลอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับคือตัวมันเองเนี่ยเป็นปืนกลนะครับมีลังใส่กระสุนแบบเรียงกันเป็นตับเลยนะเรียกว่ายิงได้แบบ เป็นสิบนาทีอะนะฮะกระสุนใหญ่ๆเลยแล้วตัวมันเองเนี่ยก็มีฐานที่มีระบบ servo ที่สามารถหมุนปรับตำแหน่งขึ้นลงได้ แล้วตัวกล้องส่องก็มีการส่งสัญญาณภาพเข้าไปยังตัวระบบของตัวปืนกลด้วยแสดงว่าของเดิมเนี่ยนะฮะปืนกลตัวนี้ ใช้โน้ตบุ๊กในการรับคำสั่งครับบวกกับซอฟต์แวร์ของเขาก็คือเชื่อมต่อสายระหว่างโน้ตบุ๊กกับตัวปืนกลนะฮะตัวคนยิงเนี่ยอาจจะลงไปหมอบขุดหลุมอยู่เพื่อความปลอดภัยนะฮะเพราะว่ามันจะโผล่มาแต่ปืนเลยแล้วก็อยู่ข้างล่างแต่ทีนี้การพกโน้ตบุ๊กเข้าไปในสนามรบนะครับมันอาจจะเกะกะเขาก็เลยพลิกแพลงให้อุปกรณ์มัน portable มากกว่านั้นหน่อย ก็คือแปลงเอาโน้ตบุ๊กออก เอาเครื่องเล่น Steam Deck มาแทนแล้วก็ต่อสายนะฮะในภาพเนี่ยคุณจะเห็นเลยว่าเขาต่อสาย ยู เอส บี ซี เป็นสายเส้นยาวๆลากไปยังตัวปืนกลตัวนี้แล้วมันก็ลงซอฟต์แวร์ที่ใช้ควบคุมปืนกลตัวนี้ครับเสร็จแล้วจะมีภาพจากกล้องเล็งศูนย์ของเจ้าตัวปืนกลตัวนี้นะครับมาขึ้นที่ตัว Steam Deck เลยแล้วก็ใช้จอยสติ๊กควบคุมตัว servo ปรับตำแหน่งทิศทางแล้วก็สั่งยิงได้ด้วย <laughs> เอาละสิคราวนี้นะฮะ มันกว่าเล่นเกมอีก <laughs> เพราะว่าเล่นเกมยังไม่มันขนาดนี้อันนี้ของจริงเลยนะครับยิงกันจริงๆตายกันจริงๆแล้วก็เสียเลือดเสียเนื้อกันจริงๆโอ้โหสุดยอดสงครามครั้งนี้จึงเป็นสีสันนะฮะคือเรื่องของความสูญเสียอันนี้ผมขออนุญาตนะครับเราเราไม่ได้ไปสนุกสนานกับการฆ่าฟันของเขานะฮะแต่ว่ามันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เรามองในแง่มุมนะครับว่าเออครั้งนี้มันมีการพลิกแพลงนะฮะถ้ายูเครนมีกำลังมากพอไปสู้กับรัสเซียได้เนี่ยเขาคงไม่ต้องมานั่งพลิกแพลงอะไรแบบนี้นะครับอันเนี้ยถือว่าเอาเทคโนโลยีมาช่วยในการรบแล้วก็ทำให้การสูญเสียนั้นลดน้อยลงอีกด้วยเอาใจช่วยยูเครนครับ
ล้ำหน้าโชว์